I'm a big, big girl in a big, big world. It's not.
วุ่นวอกวุ่นวายยุ่งยอกยุ่งยากเว้าบ่เซาซบเซาปากจักเทื่อ วุ่นวอกวุ่นวายยุ่งยอกยุ่งยากเว้าบ่เซาซบเซาปากจักเทื่อ วุ่นวอกวุ่นวายยุ่งยอกยุ่งยากเว้าบ่เซาซบเซาปากจักเทื่อ
กูเหมือนตัวอะไรเวลากูเล่นอะ
โอ้มือมือไปจับอะไรมา
จับดาก
มึงไปถ่ายบูมแมลงทำไมล่ะ
มือไปจับอะไรมา
กูเล่นแบบ
จับดาก
ทรงไม่สวยอ่ะ
นิสัย
มึงอย่าไปใส่
น้ำมันเขานะคะฟาดกันหนักมาก อย่าโดนอะไรนะคะกู
ไม่รู้ไงไม่ใช่ไม่รู้มันเมื่อยอย่างเงี้ย
ดื่มกับ
ใส่แต่แขน เดี๋ยวนี้เล่นได้ไหม
หยอกกันเยอะๆเล่าห่างกันบอกก็คู่อยู่กันไม่ติดเพราะคิดถึงกันรายการมาซ่าน่
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะกลับไปถ้าเราไม่มีงานน่ะหนูก็ต้องกลับไปอยู่บ้าน
กลับไปอยู่บ้านพี่ใช่ปะ
บ้าบอ อยากได้เสื้อ เอ็น วี แล้วค่ะรอรอ
สายเลียยังแพ้เนเมเป็ดเบาได้เบา
ว้า อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นนะคะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าพี่พูด เบียร์รู้โลกรู้นะคะ
ฮะ
เราจะพูดไม่จบนะคะแค่เรื่องพี่นีก็พอนะคะ
พี่
แต่เรื่องคนอื่นเราจมอยู่นะคะ
ถึงพี่อ่ะ
บัว
นี่
มักแต่ว่าหนูหึงมักพี่บอหึงพี่บอ ว่าจะของอ่ะ มักหนูค่ะมักหนู ส่วน
กูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อย ปริตึงเข้ามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อย ปริตึงเข้ามารับกู
พีสุดๆเฮ้ยเขาออกมาได้ยังไงวะพาด เฮ้ย วี ไอ พี สุดๆเฮ้ยเขาออกมาได้ยังไงวะพาด เฮ้ย
เธอ น่ารักเสมอ ทุกครั้งที่เจอ เมื่อเธอส่งยิ้มมา เธอเป็นดังนางฟ้าแค่สบสายตา ฉันก็สุขใจ เพียง สบตาเท่านั้น รู้เลย
Not a big, big thing.